สัตวแพทย์แต่ละมอเรียนต่างกันมากไหมคะมชเด่นสัตว์ป่าจริงไหมช่วงปีหนึ่งเนี่ยอาจจะยังไม่มีก็ได้ทุกคนมาลองใช้ชีวิตก่อนแต่ว่าแบบถ้าอยู่ไปแล้วแบบเออมันไม่เลิศเนี่ยเราค่อยเอารถมาใช้ก็ได้นะคะพี่มีหอแนะนำไหมคะก็ใครเข้ามาเรียนปีนี้เลิศแน่นอนมาเรียนกันเยอะๆนะคะปีหกแปดเป็นหลักสูตรใหม่จริงไหมมีตัดฟิสิกส์กับขี่ม้าออกเหรอคะก็อาจจะแล้วแต่คนนะคะคือถ้าคนไหนเม็ดเยอะเนี่ยก็อาจจะจริง สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาตอบคำถามที่มีหลายคนถามมาเยอะในช่วงนี้นะคะเกี่ยวกับคณะสัตวแพทย์มชเนาะเห็นว่าน่าจะใกล้เปิดรับสมัคร ที แคส รอบสามแล้วใช่ไหมคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็พอจะช่วยให้น้องๆตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะเออเดี๋ยวเราอัปเดตก่อนเนาะก็ตอนนี้เรากำลังขึ้นปีหกแล้วนะคะก็คิดว่าน่าจะสามารถตอบคำถามได้ดีกว่าเมื่อก่อนเนาะก็ไปฟังกันเลยค่ะ มาเริ่มที่คำถามแรกนะคะสัตวแพทย์แต่ละมอเรียนต่างกันมากไหมคะจากที่เคยคุยกับเพื่อนๆมออื่นนะคะก็อาจจะตอบได้ว่าต่างกันจริงค่ะเพราะว่าหลักสูตรของแต่ละมอมันจะไม่เหมือนกันวิชาเรียนก็จะต่างกันนะคะซึ่งอันนี้ทุกคนสามารถเข้าไปดูหลักสูตรในเว็บไซต์คณะของแต่ละมอได้เลยนะคะคือแบบแต่ละมอมันอาจจะแบบมีรูปแบบการสอนที่ต่างกันอาจจะมีการแบ่งหัวข้อต่างกันนะคะอย่างเช่นบางมอจะเรียนแบบอิงตามชนิดสัตว์แบบว่าเรียนระบบร่างกายของหมาแมวให้จบทุกระบบก่อนแล้วค่อยขึ้นของวัวพอเรียนของวัวจบครบทุกระบบแล้วก็จะไปเรียนของหมูอะไรแบบนี้นะคะแต่บางมอก็จะเรียนเรียงไปทีละระบบแล้วในระบบนั้นก็จะเรียนของทุกสัตว์อะไรประมาณนี้พอจบระบบนี้ครบทุกสัตว์แล้วก็ขึ้นระบบใหม่นะคะอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างซึ่งนอกเหนือจากนี้ก็คงมีอะไรต่างกันอีกเยอะอย่างบางมอก็จะเริ่มเรียนเป็นบล็อกตั้งแต่ช่วงปีแรกๆแต่มอเราเนี่ยก็จะมาเรียนเป็นบล็อกช่วงปีสี่ปีห้านะคะการเรียนผ่าตัดครั้งแรกของแต่ละมอก็เกิดขึ้นไม่พร้อมกันเนาะจำได้ว่าช่วงที่เราเรียนผ่าตัดครั้งแรกอะเราก็ยังแบบไปขอคำแนะนำจากเพื่อนของเพื่อนที่แบบอยู่มหานครเพราะว่าเขาเรียนก่อนอะไรแบบนี้นะคะคือการเรียนวิชาของแต่ละมอมันก็จะต่างกันแต่ว่าสุดท้ายปลายทางเนี่ยทุกคนก็จะต้องมีฐานความรู้ที่เหมือนกันเพราะว่าเราใช้ข้อสอบสัตวแพทยสภาชุดเดียวกันทั้งประเทศนะคะเนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้าเราก็จะได้สอบแล้วนะคะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะคำถามต่อไปนะคะมช.เด่นสัตว์ป่าจริงไหมในความรู้สึกเราอ่ะคือค่อนข้างเด่นนะเราก็ไม่แน่ใจว่าของมออื่นอ่ะเป็นยังไงแต่ของมช.เนี่ยก็จะมีวิชาที่เรียนเกี่ยวกับสัตว์ป่าค่อนข้างหลายตัวเลยแล้วก็คณะของเราเนี่ยมีสวนสัตว์ที่อยู่ใกล้ๆถึงสองแห่งนะคะก็คือสวนสัตว์เชียงใหม่แล้วก็เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเนาะซึ่งเราก็เคยไปฝึกงานด้วยทุกคนสามารถไปดูคลิปฝึกงานที่ไนท์ซาฟารีได้นะคะ นอกจากสวนสัตว์เนี่ยโซนภาคเหนือก็ยังมีปางช้างอีกหลายแห่งทุกคน ซึ่งถ้าช่วงปิดเทอมเนี่ยใครอยากฝึกงานเกี่ยวกับสัตว์ป่าสัตว์สวนสัตว์หรือช้างเนี่ยมันก็จะมีตัวเลือกให้ค่อนข้างเยอะนะคะ อย่างช่วงปีหกเนี่ยมันก็จะมีวิชา elective ให้เราเลือกเรียนนะคะ อย่างรุ่นเราเนี่ยก็จะได้เลือกเรียนทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวนะคะ ซึ่งภาควิชาสัตว์ป่าเนี่ยเขาเปิดสอนถึง สาม ตัวเลยทุกคนถือว่าแบบเยอะมาก ก็จะแยกเป็นช้างโดยเฉพาะเป็นสัตว์ป่าแล้วก็เป็นสัตว์เลี้ยงชนิดพิเศษ หรือว่า exotic pet นะคะ นอกจากวิชาเรียนเนี่ยคณะเราก็ยังมีทุนแลกเปลี่ยนทุกคน ซึ่งปีนี้มีมหาวิทยาลัยที่อินโดนีเซียนะคะ เขาเข้าร่วมด้วย ซึ่งเป็นมอที่เขาแบบเน้นเกี่ยวกับสัตว์ป่าโดยเฉพาะนะคะ ก็มีเพื่อนเราไปเหมือนกันเนาะ นั่นแหละใครที่ชอบสัตว์ป่าก็มาเรียนที่นี่ได้นะคะ หรือว่าใครไม่ชอบก็มาเรียนได้นะทุกคน เพราะว่าสัตว์ชนิดอื่นเราก็เด่นเหมือนกันนะคะ มันไม่ได้แบบเน้นหนักไปที่สัตว์ตัวใดตัวหนึ่ง จริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยนะคะ ว่าเราจะแบบเลือกเรียนวิชาอะไรในช่วงปีท้ายๆเนาะ มาที่คำถามถัดไปเลยนะคะ ต้องเรียนกับน้องตัวไหนบ้างคะ โห คือเยอะมากนะคะทุกคนนับไม่ถ้วนเลย แต่ว่าเราจะขอยกตัวอย่างเป็นสัตว์ที่มีวิชาเรียนเป็นของตัวเองละกันนะคะ ก็จะมีสัตว์เล็กก็คือหมาแมวนะคะ มีม้า มีสัตว์เคี้ยวเอื้องก็จะเน้นเป็นวัวนะคะ แล้วก็มีหมู มีไก่ มีสัตว์น้ำ สัตว์ป่า สัตว์สวนสัตว์ ช้าง แล้วก็ exotic pet นะคะ ก็จะได้เจอสัตว์หลากหลายมาก ตอนนี้ยังไม่รู้ตัวไม่เป็นไรนะคะ คือช่วงปีแรกๆเราก็ไม่รู้ว่าแบบเออจบไปเราจะอยากทำงานกับสัตว์ชนิดไหน แต่ว่าพอเรียนเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะแบบรู้ตัวเองมากขึ้นนะคะ โอเคคำถามถัดไปนะคะจำเป็นต้องมีรถไหม ขอตอบตรงๆว่าควรจะมีค่ะ ไม่งั้นแบบก็อาจจะใช้ชีวิตลำบากเนาะ จะใช้เป็นรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะคะ เพราะว่าคณะเราเนี่ยไม่ได้ตั้งอยู่ในตัวมชนะคะ แต่จะอยู่ที่ตำบลแม่เหียะ ซึ่งมันก็จะห่างออกมาจากตัวมอประมาณ หกถึงเจ็ด กิโลเลย อย่างช่วงปีหนึ่งปีสองเนี่ยก็จะเรียนในมอเป็นหลักนะคะ ส่วนช่วงปีสามเป็นต้นไปเนี่ยก็จะเรียนที่คณะเป็นหลัก ซึ่งถ้าไม่มีรถจริงๆเนี่ยมันก็ยังสามารถใช้ชีวิตได้นะคะทุกคนก็คืออาจจะอยู่หอในที่อยู่ในตัวมอนะคะ แล้วก็ใช้บริการรถม่วงในการเดินทางทั้งในตัวมอแล้วก็มาที่คณะนะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะต้องเผื่อเวลาในการไปรอรถหน่อย อาจจะต้องตื่นเช้ากว่าคนอื่นนะคะ แต่ถ้าอยากสะดวกสบายเนี่ยก็ควรจะมีรถนะคะ ช่วงปีหนึ่งเนี่ยอาจจะยังไม่มีก็ได้ทุกคนมาลองใช้ชีวิตก่อน แต่ว่าแบบถ้าอยู่ไปแล้วแบบเออมันไม่เลิศเนี่ยเราค่อยเอารถมาใช้ก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ พี่มีหอแนะนำไหมคะ ก็เราจะขอแนะนำเป็นหอสำหรับน้องๆปีหนึ่งเนาะ ใครอยู่ปีอื่นก็ inbox มาถามได้นะคะ โอเค ก็ปีหนึ่งนะคะ เราจะเรียนในมอเป็นหลักอย่างที่บอกไปเนาะ มีเรียนในคณะน่าจะแค่วันเดียวด้วยซ้ำมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็เลยอยากจะแนะนำเป็นหอที่อยู่แถวแถวตัวมอมากกว่า เพราะว่าของกินเยอะด้วย จะอยู่หอในหรืออยู่หอนอกก็ได้นะคะ ไม่มีการบังคับอยู่หอในเนาะ ซึ่งถ้าใครอยากอยู่หอนอกนะคะ สามารถเข้าไปหาหอในกลุ่ม Facebook ที่ชื่อว่าหาหอมชได้นะคะ เดี๋ยวเราแปะไว้ให้ กลุ่มนี้มันก็จะมีคนแบบมาลงหอไว้ให้ เราก็จะแบบมีตัวเลือกค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่มีรถนะคะ ในช่วงปีหนึ่งเนี่ยจริงๆ สามารถอยู่ได้ทั้งหอในแล้วก็หอนอกเนาะ ซึ่งเราอะเคยทำคอนเทนต์แนะนำหอสำหรับน้องๆปีหนึ่งที่ไม่มีรถอยู่นะคะ เราทำไว้ใน ไอ จี ก็สามารถไปติดตามที่โพสต์นั้นได้นะคะ เพราะว่ามันจะอธิบายละเอียดกว่า ซึ่งตอนนี้เราก็แบบเออจำไม่ค่อยได้แล้วนะคะ ไปดูที่โพสต์นั้นน่าจะดีกว่านะคะ มาต่อกันที่คำถามถัดไปนะคะ รีวิวสภาพแวดล้อมของคณะหน่อยได้ไหมคะ ก็จริงๆ อันนี้สามารถไปตามจาก vlog ต่างๆของเราได้นะคะแต่จะบอกว่าน้องๆเด็ก หกแปด เนี่ยโชคดีมาก เพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่แบบคณะเรามีการ renovate ค่อนข้างหลายจุดเลยนะคะ หลักๆ คือโรงพยาบาลสัตว์เล็กของเราเนี่ยย้ายมาอยู่ตรงข้างๆคณะแล้ว ซึ่งเป็นการเปิดโรงพยาบาลใหม่เลยเป็นตึกใหม่ที่แบบไฮโซโก้เก๋มากทุกคน อยากถ่ายมาอวดทุกคนมากแต่แบบไม่แน่ใจว่ามันจะลงได้หรือยังเพราะตอนนี้ณวันที่เราถ่ายเนี่ยมันยังไม่ได้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการนะคะ โรงพยาบาลเนี่ยจะเปิดวันที่หนึ่งพฤษภาที่จะถึงนี้เนาะก็ไว้เราติดตามก็ได้เดี๋ยวเราอาจจะถ่ายมาถ้าได้ไปเรียนที่นั่นนะคะ แต่ว่าข้างในอ่ะออกแบบสวยมากทุกคนคือมันน่าเรียนน่าอยู่ คือไม่มอมเลยเออแต่แต่ว่ามันเพิ่งเปิดเนาะเออแล้วนอกจากโรงพยาบาลเนี่ยโรงอาหารคณะเราก็ renovate ด้วยนะคะ ตอนนี้แบบจะติดแอร์ละ มีร้านข้าวเพิ่มขึ้นมานะคะ เมื่อก่อนมีแค่ร้านเดียวในโรงอาหาร ตอนนี้มีสามร้านแล้วนะคะ แล้วก็มีร้านกาแฟด้วย คือเด็กหกแปดโชคดีมาก ห้องเรียนก็จะย้ายไปที่ตึกใหม่นะคะ คือแบบห้องเรียนสวยกว้าง โต๊ะเรียนก็แข็งแรงนะคะ คือทุกอย่างแบบน่าเรียนมาก ก็ใครเข้ามาเรียนปีนี้เลิศแน่นอน มาเรียนกันเยอะๆนะคะ ต่อไปนะคะ ปี หกแปด เป็นหลักสูตรใหม่จริงไหม มีตัดฟิสิกส์กับขี่ม้าออกหรือคะ ก็ขอตอบทีละคำถามละกันเนาะ อันนี้ขอดูโพยนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบวิชาการนะคะ ปี หกแปด เนี่ยเป็นหลักสูตรใหม่จริงค่ะ แต่ว่าวิชาเรียนมันก็จะไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากนะคะ ซึ่งหลักสูตรฉบับสมบูรณ์เนี่ยมันยังไม่ได้แบบมีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการเนาะ แต่เท่าที่เราทราบมาเนี่ยวิชาที่อาจจะตัดออกน่าจะเป็นวิชาเคมีของคณะวิทย์นะคะ ส่วนวิชาขี่ม้าเนี่ยจะไม่ได้ตัดออก แต่จะมีการแบบเปลี่ยนชื่อวิชาแทนให้มันดูครอบคลุมกว่านี้นะคะ ถามว่าจะได้ขี่ม้าอยู่ไหม อันนี้เราก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าแบบไม่ได้ขี่จริงๆเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เพราะว่าในเชียงใหม่เนี่ยก็จะมีฟาร์มม้าให้เราสามารถไปฝึกงานได้อยู่นะคะ อย่างรุ่นเราเนี่ยก็ไม่ได้เรียนขี่ม้าค่ะ เพราะว่าแบบเป็นรุ่นโควิดนะคะ แต่ก็มีเพื่อนเราหลายคนเนี่ยเขาไปฝึกงานที่ฟาร์มม้าอืมได้ขี่ฉ่ำขี่ทุกวันนะคะ ไม่ต้องกลัวเนาะ แล้วนอกจากนี้นะคะ คณะเรายังเลี้ยงม้าอีกตั้งหกตัวทุกคนได้สัมผัสกับม้าแน่นอน มีวิชาเรียนเกี่ยวกับม้าค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ ก็ยังไงสำหรับเรื่องหลักสูตรเนี่ยเดี๋ยวรอทางคณะประกาศอีกทีละกันเนาะ ต่อไปนะคะ วิชาที่ต้องสอบมีอะไรบ้างนะคะ ก็จริงๆสามารถไปติดตามตามเว็บไซต์ของคณะได้เลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เราจะไม่แยกรอบให้เนาะ แต่ว่าสมมุติว่าใครอยากเรียนสัตวแพทย์มชเนี่ยต้องสมัครอะไรไว้บ้าง เพราะเราก็ไม่รู้เนาะว่าเราจะติดรอบไหน เราก็ควรจะสอบแบบให้มันครอบคลุมนะคะ สิ่งที่ต้องสอบนะคะก็จะมี A level ของสายวิทย์นะคะ แล้วก็ ที แพด หนึ่ง แล้วก็ ที แก นะคะ เดี๋ยวเราแปะไว้ให้ด้วยก็ได้เนาะ อันนี้น่าจะสำหรับปี หกแปด นะคะ เราก็ไม่รู้ว่าแบบ ที แคส หกเก้า มันจะเปลี่ยนไปไหม ยังไงก็อาจจะต้องติดตามประกาศของมหาลัยเป็นปีต่อปีไปนะคะ หรือว่าจะทักมาถามเราใหม่ก็ได้นะคะ คำถามต่อไปนะคะ เรียนสนุกไหมคะ ก็แล้วแต่ feel ค่ะ บางวันก็สนุก บางวันก็ยม มันอาจจะแล้วแต่วิชาด้วย อย่างเช่นเราชอบวิชานี้เราก็อาจจะแบบ enjoy แต่ว่าเพื่อนอาจจะไม่ชอบวิชาเดียวกับเรา เพื่อนก็อาจจะอ่อมนะคะ มันก็มีบ้างปะปนกันไปเนาะ คือคิดว่าทุกคนที่จะเข้ามาเรียนอะก็น่าจะเข้าใจอยู่แล้วว่าการเรียนคณะสายสุขภาพอะมันน่าจะหนักอยู่แล้วนะคะ ซึ่งคุณคิดถูกค่ะ คือหนักอยู่แล้ว มันก็จะมีทั้งช่วงเครียด ช่วงผ่อนคลาย จริงๆก็ต้องขอขอบคุณสรุปจากรุ่นพี่นะคะ ที่แบบเป็นมรดกตกทอดมา ขอบคุณแบบชีตเรียนจากเพื่อนที่คอยแชร์กันนะคะ สิ่งนี้คือแบบเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีชีวิตรอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ด้วยเนาะ หรือแบบถ้าเราไม่ได้จริงๆอะทุกคนอาจารย์เขาก็จะช่วยนะคะ ใช่อาจารย์เขาช่วยค่อนข้างเยอะเลย ไม่ต้องกลัวนะคะ ผ่านไปได้แน่นอนค่ะหรือถ้าใครเข้ามาแล้วเนี่ยก็ทักมาปรึกษาเราได้ตลอด คือถ้ามีอะไรก็จะส่งให้นะคะ แต่ว่าแบบ ไม่ค่อยมีแล้วทุกคนเพราะอะไรรู้ป้า เพราะว่าแบบช่วงปีที่แล้ว iPad เราพัง และสไลด์เรียนของเราตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีห้าเนี่ยก็หายไปด้วยนะคะ แต่ว่าก็มีเพื่อนๆคอยให้ความช่วยเหลือเราอยู่ ก็เลยยังรอดอยู่นะคะ มาที่คำถามถัดไปนะคะ เรียนคณะนี้โสดจริงไหมคะ ก็อาจจะแล้วแต่คนนะคะ คือถ้าคนไหนเม็ดเยอะเนี่ยก็อาจจะจริง <laughs> ล้อเล่นนะคะ ก็ไม่โสดหรอกทุกคน คือจริงๆมันก็แบบแล้วแต่ทุกคนเลยอะคือมันก็มีหลายคนนะที่แบบมาปิ๊งปังกันในคณะเงี้ย หรือว่าแบบเอ้ยคบกันเองในรุ่นเงี้ยก็มี หรือจะแบบต่างมอต่างคณะก็มีนะคะ มีทุกรูปแบบ คือมันแล้วแต่ทุกคนเลย เพราะว่าแบบเราไม่ได้เรียนหนักจนถึงขั้นที่จะแบบไม่มีเวลาออกไปบริหารเสน่ห์ขนาดนั้นนะคะ ดังนั้นไม่ต้องกลัวเนาะ ไม่โสดแน่นอนเดี๋ยวมาจีบกันเองในคณะนี่แหละ เดี๋ยวมีแน่นอนอะไรผีพุงผีผักเนี่ยไม่ต้องกลัวนะคะ มาตอนนี้มาถึงคำถามสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือขายคณะหน่อยค่ะ เอายังไงดีอะคือแบบยากเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าแบบไม่มีอะไรให้ขายนะทุกคน แต่ว่าแบบแค่ไม่รู้จะเริ่มยังไงดีก็เอาเป็นว่าคณะสัตวแพทย์มชนะคะ เป็นคณะสัตวแพทย์แห่งเดียวในภาคเหนือ เออ ล้อมรอบไปด้วยป่าเขาลำเนาไพรนะคะ ใครชอบช้างชอบสัตว์ป่า สัตว์สวนสัตว์เนี่ยมาที่นี่ได้เนาะ หรืออย่างที่บอกใครชอบสัตว์อื่นก็มาได้นะคะ พวกสัตว์ปศุสัตว์เนี่ยอย่างวัวหมูไก่ก็มีฟาร์มค่อนข้างเยอะนะคะ ในเชียงใหม่เราได้ไปออก field ค่อนข้างบ่อยเนาะ อาจารย์ก็ใจดีนะคะ เราจะค่อนข้างแบบสนิทกับอาจารย์กันเนาะ คืออยู่คณะเนี่ยเรียกอาจารย์เขาไม่หันนะ เราจะต้องแบบเรียกว่าพี่แล้วตามด้วยชื่อนะคะ เขาถึงจะหันเนาะ แล้วก็รุ่นพี่ก็น่ารักนะคะ รุ่นพี่อ่ คือสังคมในคณะมันก็จะแบบรู้จักกันหมดนั่นแหละ เพราะว่ารุ่นหนึ่งอ่ะคนมันไม่ได้เยอะ แล้วเวลามีกิจกรรมต่างๆอ่ะเราก็จะแบบได้ทำงานร่วมกัน มันก็จะแบบรู้จักกันมากขึ้น สนิทกันมากขึ้น เวลามีอะไรก็จะสามารถช่วยเหลือกันได้นะคะ อย่างเช่นที่บอกไปเนี่ย รุ่นพี่เขาก็จะคอยส่งชีตเรียน ส่งสรุป ส่งแนวข้อสอบให้กับรุ่นน้องนะคะ รวมถึงเพื่อนๆเนี่ย อย่างรุ่นเราเนี่ยก็ช่วยกันเรียนค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วคณะคือมีกิจกรรมให้ทำเยอะมาก มีทั้งปีนะคะ ไม่ต้องกลัวไม่มีกิจกรรมทำเนาะ อีกอย่างหนึ่งคือคณะเราเนี่ยติดคอนเทนต์มากทุกคน คือทุกคนเป็น creator ทุกคนเป็น TikToker ทุกคนแบบเป็นสายบันเทิงเฮฮาปาร์ตี้อ่ะ คือติดคอนเทนต์กันตั้งแต่นักศึกษา ยันอาจารย์บุคลากรนะคะ อย่างล่าสุดนี่งานรดน้ำดำหัวที่ผ่านมาคือแบบเราก็เรียนอยู่ที่ภาควิชาหนึ่งและอาจารย์นะเขาจะต้องไปร่วมพิธีด้วย แต่เขาไม่อยากทิ้งเรา เขาก็เลยแบบนัดเราให้ทุกคนเออใส่เสื้อลายดอกมาเรียนนะคะ เราก็ไม่ได้คิดอะไรก็ใส่มาแล้วก็ยินดีๆนะคะ อาจารย์ก็พาพวกเราไปร่วมเดินขบวนแห่เออคือตอนนั้นงงมากแบบคืออยู่มาหกปีอะคือเพิ่งเคยเห็นทุกคนคืออาจารย์ทุกคนก็จะแบบทำการแสดงม่วนจอยมากนะคะ ก็มาเรียนที่คณะนี้สนุกแน่นอนค่ะทุกคน แล้วที่สำคัญคณะเราอะอยู่เชียงใหม่ แน่นอนว่าของกินเยอะมาก อร่อยมาก มชเอฟเฟกมีอยู่จริงนะคะ มีเทศกาลมีงานให้เที่ยวเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นแบบงานฤดูหนาว หรือว่าแบบพวก music festival อะทุกคนอย่างเช่นเชียงใหญ่เฟส Cat Expo เงี้ย ศิลปินก็มาอีกเยอะ เพราะเราคือเมืองหลวงของภาคเหนือนะคะ มีวัดให้เราไปมูทั่วจังหวัดนะคะ ช่วงสอบเนี่ยเด็กมชนี่จะต้องแบบไปหาครูบา อย่างเราเนี่ยก็จะไปวัดพระสิงห์ไปทำบุญใครอยากขอพรความรักก็ไปวัดโลกโมรีได้อะไรแบบนี้นะคะ คาเฟงคาเฟ่ก็มีให้ถ่ายรูปทั่วเมืองนะคะ มีคาเฟ่ของอาจารย์คณะเราด้วยสวยมากทุกคน ก็คืออยากเที่ยวที่ไหนมีให้ทุกที่นะคะ คือตอนเนี้ยขายออกนอกคณะไปเยอะละ แต่ว่าแบบมันก็สำคัญไงสภาพแวดล้อมหรือว่าแบบองค์ประกอบทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรามันก็มีผลทั้งหมดนะคะ ยังไงก็มาเรียนที่คณะสัตวแพทย์มชกันเยอะๆนะคะ หรือว่าถ้าใครมีคำถามนอกเหนือจากนี้ก็สามารถแบบคอมเมนต์มาได้ หรือว่าแบบใครอยากจะแบบ private นิดนึง อยากจะถามแบบส่วนตัวหน่อย ก็สามารถ ดี เอ็ม มาที่ ไอ จี Studygram ของเราได้นะคะ NUTTYBEAR Story ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อน คือเราห่างหายจากการทำคลิปค่อนข้างนาน เพราะว่าบอกตรงๆก็เรียนหนักนะคะ แล้วแบบพอเรามีเวลาว่างเราก็อยากจะนอนเนาะ เอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสก็จะพยายามทำคลิปให้ได้มากขึ้น อืม แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย